นิ้วหยิกคนเนี้ย
มีลูกอม
เฟรม
บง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 
อะไรยิงปืนอะไรวะเนี่ย
อย่าโหดนะเว้ย
ปุ้ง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 
โอ้
เฮ้ยก๊อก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 
ก๊อกตายแล้วว่ะ
โอ้ยลุง
ไอ้ตัวหนึ่ง
โอ้ยมึงเอาเยอะกูมึงเยอะลิฟ อะไรกูจังเนี่ย
ทำไมมึงต้องตายพร้อม
มึงทำไมต้องเอาระเบิดเดียวกูวะ
ไอ้แล้วผมเงยกันแน่ผมเล่นนี่คนเดียวเอง
โอ้ย ถ้ามันแม่งขนาดนี้มันหมายความว่ายังไง
โอ้โหมีพกเลยเหรอ
โอ้โห
อะไรเกมมิ่งอะไรเกมมิ่ง
บินไปแล้ว บินไปแล้ว
กูพี่เล่นปืนกลเลยเหรอ
พี่ฟิก
ครับผม
พี่หายไปไหน
คนเล่นกลเลยอ่ะ
ผมยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย
ไปเอามีดแทงกูอีก
ปืนพกใครว่าแรง
ผมเอา RB ไป
อ่ะพี่
พกอะไรก็ได้ใช่ไหม
ได้ได้
ผม
บอมก็ได้ไหมพี่
RB 454
บอมก็ได้บอมก็ได้แต่ว่ามาเหอะไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
ครับครับ
มันรัวได้ว่ะ
โอ้โห
ไอ้ปืนอะไรอยากเล่นมั้งเหรอ
รอบนี้กูกากเลยบอกตรง
ราชันไดมอนด์ ผมก็ปกติ
ไม่เอาเลย
เฮ้ยมันถือซีไฟด้วยว่ะ
โอ้ยครับผม
เฮ้ยพี่อย่าเล่นไฟกันดิ
เฮ้ยมียูซี่ด้วย
โอ้พี่น่าเล่นกล
นี่อันนี้นี่ปืนพกใช่ไหมครับปืนพก
เอาปืนพก
อ๋อผม
มีปืน
พก
นี่ผมโดมาแล้วพี่
มีมีดด้วย
เฮ้ยมันยิงจากไหนวะ
โอ้โหเหลือของรัก
เฮ้ยโทรศัพท์ไป
เหลือของรักเลยนะ
โอ้โห มีด
โอ้โห
เหลือของรักทำอะไรได้วะพี่เฮ้ยปืนใครเก็บมันเลยเฮ้ยผมได้ปืนอู้พี่60 นัดอะเอาเปล่า เฮ้ยใครเอาเปล่าปืน เนี่ย ดูดิพี่ โอ้ยเหลือ19
นี่
เอามีดไล่กูอีกแล้ว
นี่มึงโดนอะไร
เราใช้มีดเลยวะ
ปืนนี้เกลียนดีฮะ
เรียบร้อย
วิ่งออกไปทั้งที่เห็นระเบิด
โอ้โหมีปืนกลงั้นเลย
กล็อกมาอีกแล้ว
มีใครเอา RB 454ไหมครับผมมีไฟก็ไลฟ์ฟรีอยู่
ไอพี่เอาแล้วปืนมั้งดิ
ในบ้านครับผมในบ้านใครจะเอาปืนฝั่งน้ำเงิน
ผมเอาเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าผมนะ
โอ้ยบอม ไอ้บ้านที่เล่นบอม
มารับ RB ได้ที่ฟิกหนึ่ง
ไอพี่เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่าผมอย่าเพิ่งฆ่าผมผมอยู่ในบ้านนะ
โอ้โห รู้สึกว่า
โอ้โห
รู้สึกว่าโดนมีดบ่อยมาก
อย่าฆ่า
ไหนพี่
มันเล่นบอม
อย่า
ใช้ปืนอะไรพี่
พี่ขอปืนหน่อย
ไหนบอมก็มาก็ได้เฮฮาปาร์ตี้พี่ไม่ว่าเลยหรอก
RB 454ครับผม
โอ้ย
อย่ายิงกันนะ
บอมก็เฮ้ยพี่โอ้โห
เมื่อกี้บอมทีนี้มีดอีกแก
RB 45ไอ445
โอ้ย โอ้ใครเล่นปืน K5 วะ
ยูฮูยูฮู
แอบก็ดี
เอื้อ
ราชัน
เกมมิ่งเกมมิ่งผมให้ปืน
ไหน ผมอยู่นี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้า
ตายตายเลยเหี้ย
กว่าจะให้ผมนี่พี่ทำอะไรเอื้อ
เฮ้ยมันเอามีดไล่ยิงเอามีดไล่ยิง
เดี๋ยวผมให้ใหม่ ผมมี RB
ทำไมพี่ไม่เล่นเล่าพี่ก็เล่นสิ
ต้องยิงให้ตายให้ได้ กระสุนกูหมดเลยอีเวนเอ้ย
ทำไมพี่ไม่เล่นปืนพี่เหรอ
โอ้ย
เฮ้ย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 
ปืนของผมปืนตีใหญ่นะครับเอ้ย
รอพี่ตายก็ได้เดี๋ยวผมเข้าไปเก็บไม่เป็นไรพี่อุ้ย
อุ้ย
ชิบหายยิงกันที่ไหนวะเนี่ย
โอ้นี่กดมือหยิกแน่
ไอ้กูต้องเอาดุนสีแดงกูไปเล่น
ผมสาย support มือ
อุตส่าห์เปิดดุนสีแดงมา
อ้า
ตับตับ
เอา
อ้า
โดน
เฮ้ยผมได้ปืนมาพี่
โอ้โห อีเกิล
ผมได้ปืนมา จอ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  ปืนก้นมาเลย
กระสุนหมดแล้ว
จอโอ้โห
พี่ฟิก
อูซี่มาอูซี่มา
อย่ามีด อย่ามีดนะ
โอ้ย
โหปืนพก ตาย10แล้วเหรอกู
กูได้ปืนพี่ฟิกแล้วเอาแล้ว ว้าว
โอ้โห
อ๋อ
มีคนตายชัวร์ในเนี้ย
อุ้ย
โอ้K5ลั่นเลย
มีคนเล่น K5 ยิงหัวแตก
โอ้
ไอ้นี่มันรัวได้เว้ย โอ้ยปืนนี้เล็งได้ด้วยยังโหด
มันก็เล็งได้ปกติ
โอ้
เนี่ยผมแจกปืนเนี่ยมี scope ผมมี RB แจก scope เนี่ย
scope พี่เดี๋ยว scope มันแม่นโคตรเลยพี่
เฮ้ยมันไล่ยิงกูแล้ว
ตัวเต็ม2 นัดตายครับผม
โอ้ย ยิงใครไม่ได้เนี่ย พี่ตาหน้าเอาก่อนไหม
ไม่โคตรโกงเลยเว้ย
นี่ ได้ระเบิด
ระเบิดพิษด้วย
ระเบิดมีพิษ เหมือนยา
เลือดยกทีละหนึ่ง
เจยาพิษ
เหลือเท่าไหร่พี่คิม
ยังตายกันอีกเหรอ
พี่คิมเหลือเท่าไหร่โดนนัดหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมีคนอุ้ย ไอ้นี่มันมีกรอกเว้ย
โอ้โหนี่แรงว่ะ
โอ้โหแม่งระเบิดอ้าว เออดูมันดู
นี่ผมขอเอาปืน
เฮ้ยหลัง
เอ้ยเอาปืนไม่ได้
โอ้เย่ โอ้เย่
เฮ้ยพี่เราพี่กันไปเรื่อยๆวะ
โอ้ย
เฮ้ย ผมปืน
โอ้โห มาเป็นปืนกลเลย
ผมเป็นคนทำซากผมเป็นคนทำซากให้เพื่อนยิง
ไม่เป็นไรพี่เอาเลยพี่เล็ง scope ซุ่มเลยก็ได้
ทำไมกูยิงมันไม่โดน
ข้างบนนะพี่มันเอา scope ซูมได้อะ
โอ้โห
ยิงใครไม่ได้เนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยกูกลับมาแล้วแต้มกูกลับมาแล้ว
โอ้โห มันเป็นปืนกลนี่หว่า ก๊อก 18
ก็กล็อกนี่ว่าฮะ
กล็อกนี่คือก๊อกก๊อก
มั้งน่าใช่จำผิด
โอ้ย
โอ้โห
โหแตก
เฮ้ยมันวิ่งหนีกูแล้วกูต้องตามฆ่าเนี่ย
<laughs> อุ้ย
นี่ โดน
คอขากันเลย เละเลยเละเลยเงี้ย
งานนี้รับเละ หายเล่นนานที่ผ่านเลยวะ เออ
แม่งเดินมาเลย
เออ
อ้าว งงกันโดนหวย
โอ้พี่ขอแลกปืนบ้างดิพี่ พี่ขอปืนบ้าง
มาแล้ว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 
ใครขอแลกปืนครับผม
ผม
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ
ไม่อยาก
อุตสาหการ
ไม่ค่อยอยากวิ่งไปเท่าไหร่วิ่งไปแล้วมัน
ทศกัณฐ์มาทศกัณฐ์มาเดี๋ยวไปหา
ติดติดอ่ะ
อันนี้เอ้ยเออ
อ่ะพี่ไม่ลองใช้อ่ะ
รัวชิบเป่ง
พี่มาหาผมเลย
โอ้โห
โอ้โหเต็มเต็ม
โอ้ ย
อยู่ใต้เท้าเลย
ไอ้
ไอ้สีไฟนี่มันมหาศาลมาก
น่าจะเล่นอาร์ตตอนไหนวะ เล่นไหมเนี่ย นอนเหรอ
ไม่เฮ้ยมันเฮ้ยมันมีปืนพกสไน
จะเล่นไหมเดี๋ยวกูจะเลิกเนี่ยเล่นป่ะ
เอ้า
ตายตายหมู่ตายหมู่อะไรเงี้ย
ยิงใครไม่ได้ตอนนี้
โอ้โห
ทศกัณฐ์รอปืนทศกัณฐ์
โอ้ยผมจะได้เมื่อไหร่อ่ะเนี่ยได้มาเกือบตาย
มันมาแล้ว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 
โอ้โหโดนเหลือ10
เรียบร้อย
แม่ง
ปืนมาขอปืนขอปืนเอา ขอปืน
มาข้างหลังแล้วพี่ฟิก
เฮ้ยไม่เอาปืนอันนี้จะเอาปืนกล ไม่ได้
<laughs>
ไหนวะปืนพี่ฟิกอยู่ไหนวะเจอแล้ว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 
นี่ได้ปืนดีแล้ว
ไหนวะ
โอ้
ผมได้ปืนดีแล้วขอปืนอีกนี่นะลูกหมด
เดมอนเดมอนอยู่นี่
อุ้ยเล็งได้ด้วย
เว้ยมองไม่เห็น
บายเราไปสักพักกัน
โอ้ยระเบิด
อ้าว โดน
แม่ง เล็งเป็นสไนเลยฮะกูต้องสับไปเนี่ยปืนพก
สับดิ
<laughs> กูสับปืนพก
นี่
โอ้เต็มเต็ม
แต่ว่า
อันนี้ผมมาพี่
เอาลูกหมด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 
ผมมา
เฮ้ยเล่นยากว่ะ
เดี๋ยวมานะ
ลูกหมดลูกหมด
แต่ RB แรงนะครับผมตัวเต็ม2 นัดตาย
กูรอเก็บซากจากไอ้ฤทธิ์
โอ้ย
ลูกหมดครับ
ไหนปืนมึงอะไอ้เชี่ยปืนมึงพับไปอีก
ไม่รู้ กูสับอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งมีกล็อกด้วยยังเกรียน
เอา
ต้องวิ่งมาทางนี้
ทั่วมาก
<laughs> ขอไปก่อน <laughs> ระเบิด
นี่แน่
<laughs>
มา มาเลยมาเลยมาเลย
ไม่เล่นละก๊อก
เฮ้ย
อ้าโดน
มาแล้ว
โดนไปแล้ว โอ้โหโดนไปแล้ว
เอาแย่มึงระเบิดกูอีกอะ
นัชคิวหาปืนก่อนผมหาปืนก่อน
มึงชอบมาคู่กับกูจังแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ด่านมีดแล้วหลายรอบลงมึงวัว
ปืนได้แล้ว
ออกแล้วออกแล้ว ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้โห
โอ้โหหัวแตก ลีดด้านหลัง
คุณคิมถือปืนอะไรครับ
โอ้ย
เคไฟครับ
โอ้โห
อ๋อ
Desert Eagle
เอาพี่ไม่ใช้เหรอ เยี่ยม
เอาไป
ครับ
แบ่งกันใช้ครับผม
ยอดเยี่ยมนี่แน่
ผมมีอยู่ 5 วันนะเนี่ย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่อ่ะ
ผมมี5 ถึง 7ผมมีประมาณ5
โม่
หรือ 7 วันเนี่ยแหละอันเนี้ย
สุดยอดทำไมพี่ไม่ลองยิง
โอ้เย่
ทำไมพี่ไม่ลองยิงกับเขาบ้าง
นี่ ขอปืนอีกทีครับ
เป็นต้องมันต้องสับด้วยอะปืนนั้นมันต้องสับด้วยอะ
โอ้ยเอาขวาน
เฮ้ยขวาน
ขวาน ขวาน
โอ้ยใครตัวแตกวะนะ
โอ้ย
ขอครับ
รถสกัดโดนลุมอยู่
เอาลูกหมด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 
รถสกัดน้องเพชรน้องเพชรใช่ไหม
เฮ้ยลุมผม ไม่ใช่ผม
ใครเอ่ย
ไม่ใช่ผม
โอ้โห
โดนลุม
รถสกัดคือใครวะ
โดนลุม
รถสกัดคือใคร
โอ้โห
ฮะ สกัดแกคือใคร มัวมึงต้องไปกับกูอีกวะ
โอ้ย
บึม
โอ้โหเหลือสามกลับบ้านเกิดแล้วกู
โอ้ยเย่
เออ แดกพี่ตัวเองอร่อยมากเลย
โอ้โห
ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ น่ะตรงกลางอ่ะกดเลย กดเลยสิวะ